พี่น้องส่งกำลังใจพี่แป๋วนวนิชสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดแพ้ผาน
อืม
กินข้าวอิ่มอิ่มกำลังอารมณ์ดีๆสายเจ้าภาพโทรเข้าหาพ่อตั้งแต่รับสายเท่านั้นล่ะพี่แป๋วเว้าได้คำเดียวเอาเอาแล้วก็เอาเอาแล้วก็เอาเจ้าภาพก็โหดเกินพ่อใหญ่ผาน
อืม
อ้าวแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผาก็โกสุริโยบ้านทามิตะโกไปหนาโกไปไหนยังอาจารย์ได้เสียงสิว่าให้ปานนั้นจะนี่ผู้มาจ้างหมอลำก็ได้
อยากรู้ว่าหายแนวใดแม่นบ่เอาให้ เอฟ ซี แฟนคลับฟังแล้วก็เบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้องโหดบ่คัน
กินข้าวหัวกะอิ่ม
อ๋อแดกข้าวเพิ่งเสร็จเหรอ
เอาคือวางจัดฟังไง
เอาอ่ายี่สิบสี่มีนาเจ็ดสองจองคิวให้หน่อยสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
ของใครคะไปแสดงที่ไหนเนี่ย
ของยายไรครับ
เอางานนี้อย่างพอ
เอางานยังเกลือของกูต้นทำมาสแต็กของกูจ้างแหม
นั่น จือบ่บัดนี้
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวลงคิวให้ค่ะ
ใส่เนาะ
โอ้โห
เอา
เอาแค่นี้ล่ะลงคิวไว้
จ้าจ้า
โหดอีหลี
บอกเลยว่าสำหรับพี่แป๋วนวนิชเว้าได้คำเดียวให้ผ่าน
อืม
เอา <laughs> เอาเอาแล้วก็เอาอีกเอาแล้วก็เอาอีกเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจแนวใด
ว่าข่อยสงสัย ข่อยสงสัยข่อยก็เลยสิบ่กล้าถามเลยบัดที่นี่
ฮะ
แล้วจ้างไปยังกระดอกกระเดียแท้ซะดิ
เอาถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเจ้าบ่ฮู้บ่เพิ่นมีงานใหญ่เพิ่นให้ผ่าน
อืม
จ้างสี่ปีซ้อนสำหรับหมอลำที่บ้านอ่าบ้านอีหยังก็บ้านของเราแม่เพิ่นให้ผ่าน
บ้านนาโพใต้
บ้านนาโพไต้แม่นบ่จังหวัดอุบลราชธานีข่อยก็สงสัยอยู่ดอกเพิ่นให้ผ่าน
อืม อืม
ว่าเราจ้างไปงานอีหยังกระดอกกระเดียแต่พี่น้อง
อืม
ยี่สิบเก้ามีนาหกเก้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงใกล้แล้วเด้เพิ่นให้ผ่าน
อืม เออเออ
ยี่สิบมีนาเจ็ดศูนย์ปีหน้าพี่น้องพอวีรพงษ์วงศิลป์
อืม อืม
ยี่สิบห้ามีนาเจ็ดหนึ่งได้บาทนี้
เออ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงพิเศษฉลองครบรอบห้าปีอุ๋งอิง
โอ
โอ้ครบสัญญาห้าปีแล้วตัวนี้เพิ่นให้ผ่านปีเจ็ดหนึ่งได้พี่น้อง
้ เออเออเออ เออ
ยี่สิบสี่มีนา
อันจ้างว่าหันนี่
จ้างว่างหันนี่ล่ะเพิ่นให้ผ่านสาวน้อยลำเพลินโชว์บ้านนาโพใต้ต้องจวดอย่างเดียวเพิ่นว่า
อืมผู้จัดการโทรมาจ้างวงเจ้าของ
เออเป็นจังได เออ
เออ
เทิงเทิงสาว
กับกับแม่แป๋ว
เทิงสาวหน่อยหนึ่งเทิงสาวหน่อยสอง
อืม
หลายๆคนก็สิสงสัยคือจังพญาคำผานว่านี่ล่ะเราสิจ้างไปเฮ็ดหยังกระดอกกระเดียแท้พี่น้องถือว่า
อืม เอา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 วันที่ยี่สิบเก้าก่อนนี่งานนี่ยัง
วันที่ เอายี่สิบเก้ามีนาบ้านนาโพใต้อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นคอนเสิร์ตหมอลำการกุศลพี่น้องเพื่อสร้างกำแพงแก้วล้อมโบสถ์เพิ่นว่า
อืม อืม
วัดบุญทิสารามบัตรร้อยยี่สิบแต้มอ่ายี่สิบเก้ามีนานี่ได้พญาผาน
เออเออเออ
แล้วก็นี่ล่ะตั้งแต่ปีหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสี่ปี
สี่ปี
อยู่วัดเดียวกันนี่ล่ะพญาผาน
คิดว่า
บ่คิดว่าละนี่ละเพิ่นว่าแล้ว
อืมบ้านนาพ่อไตเนี่ยจัง
วัดนาโพใต้นี่ต้องจวดอย่างเดียวเพิ่นว่า
อืม
อ้าว
เอาก็ถือว่าพี่น้องชาวบ้านเนาะเห็นพ้องต้องกันเออก็คือยายไล่นี่เราเป็นคนในชุมชน
เออ
เออแล้วเราก็เป็นคนสนิทเป็นผู้จัดการหมอลำเนาะเออสาวน้อยลำเพื่อนโชว์จังซี่แหม่
เจ้าอย่าสะเป็นผู้รู้หลายพ่อใหญ่ผานเจ้าก็ถามเลาสะก่อนแหน่เลาสิว่าหาแดกดากเว้าไปทั่วเว้าไปที่พ่อใหญ่คำผานเลาสิว่าอีกล่ะ
เอา บ่กล้าแล้วบ่กล้ากับข่อย
ฮะ
แล้วบ่กล้า
แม่นอยู่บ่
แมน
เออว่าหันเลาแฮงคอมเมนต์เข้ามาอยู่
อืมว่า
มุกนี้ได้ว่าซั่นแล้วว่า
อืมห่วย
<laughs> เอ้า
เออนั่นล่ะบัดที่นี่ชาวบ้านก็สิเห็นพ้องต้องกันตีข่อยว่า
โอ้
เออยายไล่เจ้าอันนี้เจ้าก็เป็นธุระให้แน่เด้อแต่ว่าเรื่องประชาคมกันเพิ่นก็สิประชาคมแล้วล่ะ
เออ เออก็ถือว่าเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่หลายๆคนให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเด้เนาะจังสิให้จ้างถึงสี่ปีเต็มแม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
อืม อืมอืม เออก็บ่ได้มีแต่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เด้ล่ะ
เออ
ก็มีศิลปินผู้ไทยนำเด้ล่ะ
เออแต่ว่าหังสินักมาทางสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสอง
อืม อ๋อมันม่วนมันหาวมันจวดเนาะ
แม่นบ่ก็ถือว่าเป็นธรรมดาเด้ล่ะเจ้าของมาเป็นผู้จัดการแม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
อืม เด้อ
เออจ้างเอาวงเจ้าของก่อนนี่ละซั่นแม่นข่อยก็ได้
อืม
เอาบัดที่นี่เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะพอกานต์ชัยเพิ่นฝากแชร์จักหน่อยแหน่เพิ่นว่าจังซี่สั่งป้ายไว้พ่อใหญ่ผานสามสิบแผ่นเตรียมติดปลายเดือนนี้พี่น้อง
อืม เออ อืม
อย่าลืมไปม่วนนำกันเด้อครับยี่สิบเก้ามีนาหกเก้าจัดเต็มเลยครับความม่วนบัตรแข็งหนึ่งร้อยแต้มพี่น้อง
อืม อืม
บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบพวกเจ้าเลือกเอาสิเอาร้อยหนึ่งหรือสิเอาร้อยเศร้าพร้อมจวดฝากแช่ในเด้อครับเอาบุญนำกันนี่แหละเป็นคอนเสิร์ตหมอลำการกุศลเพื่อสร้างกำแพงแก้วล้อมโบสถ์พระผาน
อืม อืม
กำแพงแก้วเด้อพระผาน
อืม
กำแพงแก้วล้อมพระอุโบสถจังสิแหม
เออได้บุญใหญ่ตัวนั้น
อ้าวอัน ได้บุญใหญ่อนุโมทนาสาธุบาที่นี่
เออ บูรพารัศมิงพระพุทธคุณังนั่นน่ะ
เออ
มาเป็นกำแพงแก้วทั้งเกียรติสั้นนั่นเด้
จังสันติพระผาน
เออ
อ้าวแล้วบัดที่นี่ก็เห็นเสือสีเขียวสีเขียวอ่องตองมาครบรอบยี่สิบสี่ปีสื่อสปอร์ตสื่อของคนรักกีฬามหาสารคามนี่เราเราเฮ็ดแจกฟรีบ่พะยผาน
จักแล้ว
แต่ว่างามงามมีรูปพอกานต์ชัยวิไลศิลป์พร้อมเด้
อืม
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจเต็มเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตจ้างหมอลำคณะใหญ่สี่ปีสอนให้ผานหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อืม
ราคาบ่แม่นน้อยๆพี่น้อง
อืม
แม่นบ่ล่ะอ่าเจ้า
สี่งานนี่สิบ่ล้านกว่าอยู่บ่
ฮะ
สี่งานนี่ล้านกว่าอยู่เด้
ล้านล้านอยู่ดอกให้ผานล้าน
หนูล้านแล้วเนาะสี่สามสิบสองยังกี่ไร่น่ะ
ล้านกว่า ล้านบ่อยู่ แม่นบ่
อืม
อ้าวบาดที่นี่เป็นจังไดเจ้าภาพใหญ่โทรมาจ้างก็ดีอกดีใจอยู่ดอกพี่แป๋วเพิ่นก็สิดีใจอยู่แต่ว่าเราก็สิตกขมาจังสิแหมกินข้าวอิ่มๆกำลังสิง่วงนอนจังสิแหมได้ยินเสียงพอกานต์ชัยเว้าขึ้นคำเดียวก็สิสะเดอสะเดอไปอยู่เด้เนาะ
อืม เอาว่าแม่นนั่นผู้ถามก็ถามไปตามอันนี้ล่ะ
แนวใด ถามไปตามมารยาท
เอาก็สิเออพ่อสิจ้างไปหยังก็สิถามตัวงานหยังจังซี่นะ
เออ เออ
เออแต่อย่าได้เราบ่คือไผซื่อๆแล้วก็บ่มีไผอยากคือ
เราบ่คือไผ แม่นบ่ เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะฝากแชร์กันไปหลายๆสำหรับงานบุญงานบุญงานกุศลนี่ล่ะพ่อกานต์ชัยเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจเต็มจ้างหมอลำสี่ปีซ้อนให้ผ่าน
โอ้ร้อนหัว อืม อืม
ฝากแชร์ในเด้อครับเอาบุญนำกันวันที่ยี่สิบเก้ามีนาหกเก้าเดือนหน้าปลายเดือนหน้าพี่น้อง
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
มื้อนี้วันที่เดือนกุมภาพันธ์เดือนพยผาน
อืม
มื้อนี้วันที่สิบสองเมื่อมือเท่าคำเลย
อีกสองมื้อเท่านั้น
อีกสองมือจังไดพยผาน
ฮะ
อีกสองมือจังไดอยู่นี่
เอาวันวาเลนไทน์
โอ้ย
อืม
เนาะ
วันวาเลนไทน์บ่ได้เกี่ยวกันเด้อล่ะกับยี่สิบเก้ามีนาเออบ่นั่นล่ะ <coughs> หมายความว่า
อืม
บัตรแข็งร้อยเดียวเพิ่นบอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เออผู้ใดอยากได้บัตรแข็งก็ติดต่อไปช่องทางใดก็หาเอาเออแล้วบัดที่นี่ถ้าไปซื้อหน้างานน่ะร้อยยี่สิบจะสิเอาร้อยหนึ่งหรือร้อยยี่สิบ
เอากระบอกเพิ่นจักหน่อยเนี่ย พ่อใหญ่ผานเจ้ากระบอกเพิ่นจักหน่อยเนี่ยก็อย่าสั่งให้เพิ่นสรรหาเอาเองคักหลาย
อิหยัง ฮะ
ถ้าเขาไปหาพอการใช้วิไลศิลป์ธนรงค์เครือสมนี่ก็สิได้อยู่ดอก
เอาห้างเทียบบ่แม่นเนาะ
เอาบ่แม่น
มึงบอกคนมาหากูสิแตกหยังผ่านมาสิว่าอีกล่ะกูยากกูแห้งซ้ำนี่มึงบ่หนำใจบ่หาแดกดากกูอีก
แต่สำนีกูเห็นยากไปแห้งติ
เออ
เอาจังสั่นละพี่น้องว่าจังไดอีกพ่อใหญ่ผาน
อืม นั่นล่ะผู้ใดสิไปเบิ่งก็ไปผู้ใด
เออ
ว่างก็ไปเบิ่งผู้ใดบ่ว่างก็อย่าสไปเบิ่ง
เออ
เออใหญ่แล้วคิดเอา
แต่ว่า อย่าคิดเอา
เออบ่เป็นหยังดอก
แต่ว่า ลำเพลินโชว์ฤดูกาลนี้คนบ่ฮอดบ่ถึงหลายหลายพี่น้องบ่แม่นย่องแม่นบ่
มีหยังผู้ผู้จัดการนอนหลับบ่
บ่แม่นผู้จัดการนอนหลับหลายๆคนบอกว่าโอ้ยห่าวเป็นห่าวแพ้ผานแต่ว่าสิว่าฤดูกาลนี้ก็บ่แม่นเด้ตั้งแต่เปิดตัวมาหมอลำอ่าปีแรกเลยแหมสาวน้อยลำเพลินโชว์แหม
อืม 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 อืม
หน้าฮ้านพากันซุบซิบซุบซิบซุบซิบเว้าอยู่เด้หน้าฮ้านนี่
เครื่องเสียงดังดี
เครื่องเสียงดังดีศิลปิน
นักดนตรีเล่นเด็ด
เออ
อืมแหพวกล่ำชุดเพชรนี่แฮงจัง
อืม
เออที่สำคัญกว่าหันศิลปินบ่กล้าง่วงเหงาหานอนหาวเป็นหาวจวดอย่างเดียว
แม่นบ่
เออผู้จัดการยางรออยู่บนขึ้นยางจนติงแตกเนาะ
อืม อืม
ยายไล่เนาะท้ายคลิปตีสามมาท่านได้เศร้าไทย
อืม
แล้วผู้ใดสิกล้านอนเอาผู้จัดการยางรออยู่ปานนั้นเนาะ
อืม
เออสัปดาห์สัปดาห์แดนเซอร์ว่าสิยางไปเหี่ยวบ่เหี่ยวหัวบ่ดอกเต้นให้มันแล้วโลดวางที่เด้อ
บ่แม่นย่างรอหาตรวจงานเด้ย่างรอหาถ่ายคลิป
อืม ถ่ายคลิปห้วย
ถ่ายคลิป บ่แม่นย่างรอหาตรวจงานว่าซั่นเถาะ
อืม เฮาไปถามก็บ่ได้ฮะนี่เอาไปกระแทกบ่ทันนอนบ่
เออ อืม
อ่าเรื่องของกูอืมกูสินอนยามใดก็เรื่องของกูหลังกูตัว
<laughs>
<laughs> เว้าหยอกกันซื่อหรอกพอกระแทกเราคนอันนี้คืออย่างนี้เราเป็นห่วงคนดีดี
เอา เออสันเลาด่าผู้ใดเลาด่าผู้ใดผู้นั้นปังเพิ่นว่า
อืม
มีแต่คนอยากให้ด่าเด้พะผาน
เออด่ากูคักๆโลด
เออ มื้อใดว่างๆเหมารถไปหาเลาเถาะพะผาน
ไปแล้วด่าเนี่ย
ไปให้เลาด่าคักๆนี่
โอ้กูบ่อึดเวียกปานนั้นเด้อ
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าเป็นเจ้าภาพสายโหดหรือเปล่า
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับกะคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ